สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องฮาแพงตอนหลาวชะโอน เรื่องราวของเด็กหนุ่มอารมณ์เจาะวัย 14 ที่นึกสนุกลงมือปาหินใส่รถกระบะแถวบ้าน ด้วยเหตุผลเท่าเยี่ยวมด คืออยากได้มือถือเครื่องใหม่ แต่เวรกรรมคนบนรถกระบะดันม่องเท่งซะก่อน แม่ของเขาก็เลยพาเขาหนีไปบวชในวัดป่าที่ห่างไกล แต่การบวชครั้งนี้กลับทำให้ชีวิตของเขาเจอกับสิ่งที่เรียกว่าเวรกรรม และคนบนรถกระบะที่โดนเขาปาหินใส่ก็เป็นคนใกล้ตัวของเขาอีกด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่พ่อหนุ่มน้อยที่นั่งกัดฟันแทบแตกอยู่นี่ เขาชื่อว่าเป้ เป้กำลังโมโหโกธาที่แม่พามาบวช ช่วงเย็นระหว่างที่เป้กำลังนั่งดูรูปเขากับพ่อในมือถืออยู่ พอหันมาก็เจอกับหลวงพี่ยืนมองเขาแล้วก็เดินหายไป สักพักแม่ก็เดินเข้ามาหาเป้ บอกว่าแม่จะกลับก่อนถ้ามีปัญหาอะไรให้ปรึกษาหลวงพ่อได้เลยไม่ต้องกลัว แต่เป้ก็เงียบเหมือนเป็นใบ้ไม่พูดไม่จาไม่หือไม่อือ พอแม่กำลังจะเดินออกจากวัดเป้มันก็ปากดีหันไปว่าแม่ว่าแม่ล้าน แม่หนีไปอยู่กับผู้ชายที่มากับแม่ พ่อบอกเขาแบบนี้ แม่ไม่ได้รักเขา แม่ไม่อยากอยู่กับเขา แม่ที่ได้ยินแบบนั้นก็เดินเข้ามาตบหน้าเป้หันคอแทบหัก แม่บอกกับเป้ว่าจะว่าเธอยังไงก็ได้ แต่อย่าบอกว่าแม่ไม่รัก แม่ร้องไห้บอกเป้ว่าถ้าเธอเอาเป้มาอยู่ด้วยตั้งแต่แรก เป้ก็คงไม่เป็นแบบนี้ และแม่ก็บอกเป้อีกว่าอยู่นี่ไม่มีใครรู้หรอก เพื่อนอีกคนก็หนีไปแล้ว ถ้าเรื่องเงียบแม่จะกลับมารับและแม่ก็เดินออกไป เป้ก็ได้แต่ฟังแล้วก็น้ำตาไหลอยู่แบบนั้น วันต่อมาหลังจากที่เป้บวชเป็นพระแล้ว เป้ก็เดินตามหลวงพ่อกับหลวงพี่เข้าไปในป่า ระหว่างเดินไปเป้ก็ไปเหยียบเข้ากับกระทงอาหารที่มีคนเอามาไหว้ผี เป้ตกใจรีบก้มลงไปดูแล้วก็เอามือปัดปัดเท้า พอเงยหน้ามาก็ไม่เจอใครซะแล้ว เป้ก็เลยรีบเดินไปตามทางคนเดียว จนมาถึงที่หนึ่งที่เขาเรียกกันว่าที่ตั้งเปรตเป้ที่เป็นพระใหม่ไม่รู้ว่าที่นี่คืออะไร เห็นมีแต่ของไหว้เต็มไปหมด ก็ยืนงงในดงป่าอยู่แบบนั้น หลวงพ่อก็เลยเดินเข้ามาบอกว่าที่นี่คือที่ที่ชาวบ้านจะมาทำพิธีชิงเปรต ทำบุญเลี้ยงเปรต หลวงพ่อถามเป้ว่าไม่กลัวใช่ไหม เป้ก็ทำหน้าตาท้าทาย หลวงพ่อเลยบอกว่าไม่กลัวก็ดีแล้ว และหลวงพ่อก็ปิดท้ายว่าพรุ่งนี้เดือนหลับ พวกมันถึงจะกลับกัน ทำเอาเป้งงหนักเข้ากว่าเดิมอีกว่าพวกไหนกลางดึกที่กุฏิเป้นอนๆอยู่ก็เกิดอาการหิวข้าวขึ้นมา ท้องร้องจอกจอก เป้ก็เลยเดินออกมาข้างนอกหวังจะไปหาอะไรกิน จนมาเจอของไหว้ข้างทาง เป้ก็ไม่รอช้าหยิบมากินอย่างผู้หิวโหย แต่ก็ไม่มีอะไรกินได้เลยเพราะว่ามันแข็งไปหมด เป้ค้นไปค้นมาก็เจอมาม่าห่อหนึ่งทันใดนั้นเองเป้ก็ได้ยินเสียงบางอย่างก็เลยรีบวิ่งกลับไปต้มมาม่ากิน แถมยังตั้งไฟใช้บาตรต้มมาม่าอีกต่างหาก คิดได้ยังไงก็ไม่รู้ เป้ต้มมาม่าอยู่คนเดียวเงียบๆ หลวงพี่ที่เคยมายืนมองเป้ก็เดินออกมา บอกให้เป้วางของกินลงซะ เป้ต้องถือศีล10ไม่กินกลางคืน และหลวงพี่ก็แย่งมาม่าที่ร้อนเหมือนกระทะทองแดงในมือของเป้ เป้ก็ทนร้อนเพราะความหิวแล้วก็ตะโกนบอกให้หลวงพี่ปล่อยแต่พอหลวงพี่ปล่อยก็เหมือนมีคนมาแย่งกับเป้อยู่เป้ก็หลับหูหลับตาดึงพอหลวงพี่บอกว่าหลวงพี่ปล่อยแล้วเป้ก็เลยหยุดแล้วก็ปล่อยมือไปด้วยแต่บาตรที่ใส่มามากกลับไม่ร่วงเหมือนมีคนถือไว้ยังไงอย่างนั้นเป้ถึงกับยืนอึ้งอ้าปากหวอและหลวงพี่ก็เดินหายเข้าไปหลังจากนั้นเป้ก็เดินถือตะเกียงมองไปรอบๆก็ได้ยินเสียงเหมือนคนสวดอะไรสักอย่างหันไปหันมาก็เจอเข้ากับเปรตที่ตัวสูงมากอย่างจังๆเป้ก็รีบหันหน้าหนีหลับตาปีร้องไห้ตัวสั่นอยู่แบบนั้นอยู่ๆแท่นทำพิธีชิงเปรตก็ร่วงตุบพังลงมาเป้ที่ก้าวขาไม่ออกก็ถึงกับวิ่งจีวรปลิวเลยเป้วิ่งหนีมาก็ยังเห็นเปรตอยู่ก็เลยวิ่งเข้ากุฏิไปเป้ตั้งสติได้ก็ค่อยๆลุกขึ้นไปจะไปปิดหน้าต่างแต่หน้าต่างก็ดันปิดเองดังปังปังปังทีละบานแล้วก็ค่อยๆเปิดออกอีกครั้งเป้ตกใจช็อกหนักจนนิ่งไปเลยตื่นมาอีกทีก็เพราะหลวงพี่เข้ามาปลุกให้ไปกินข้าวเช้าเป้คิดว่าทั้งหมดที่เจอมาคือตัวเองฝันพอมองที่มือตัวเองก็มีรอยน้ำมาม่าลวกจนมือเป็นแผลจริงๆหลังจากกินข้าวเสร็จพระในวัดก็พากันมาตรงที่ทำพิธีชิงเปรตมาถึงก็ต้องตกใจที่สถานที่ทำพิธีพังลงมาหมดหลวงพ่อในวัดบอกว่าเกิดอาเพศเปรตไม่ไปผุดไปเกิดและกำลังจะมีเปรตตัวใหม่มารับกรรมแทนเป้ที่เจอเหตุการณ์น่ากลัวมาเมื่อคืนก็เอาแต่ยืนตัวสั่นอยู่แบบนั้นไม่กล้าบอกใครตอนบ่ายเป้มาตักน้ำที่ลำธารใส่โอ่งอยู่ๆก็เกิดโมโหอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ความที่ตากบาตรจนบาตรกระจายหล่นไปหมดเป้ได้ยินเสียงตะกุกตะกักออกมาจากบาตรที่คว่ำอยู่ที่พื้นก็เลยค่อยๆเอาไม้ไปเคลียร์เปิดออกมาก็เจองูเขียวกำลังรัดกินตับตุ๊กแกอยู่พอตุ๊กแกหลุดออกมาได้ก็วิ่งใส่เป้ทันทีเป้รีบวิ่งกระเจิงเข้ากุฏิพอเห็นตุ๊กแกเกาะอยู่ที่หลังก็ถอดจีวรเหยียบตุ๊กแกจนตุยคาเท้าไปเลยเป้ไม่ทนอีกต่อไปเปลี่ยนชุดใส่ชุดใหม่จะกลับบ้านอย่างเดียวหลวงพ่อเห็นก็รีบดึงไว้แล้วก็บอกว่าให้ผ่านคืนนี้ไปก่อนได้ไหมแฟนใหม่ของแม่มาฝากไว้กับหลวงพ่อเป้ก็ไม่ฟังเลยสะบัดหลวงพ่อซะล้มหงายไปเลยเป้เดินออกมาหาสัญญาณโทรศัพท์แต่ก็ไม่มีเลยเดินไปเดินมาจนมาเจอกับหลวงพี่และเป้ก็ได้กลับมาใส่จีวรเป็นเณรอีกครั้งหลวงพี่พาเป้มาที่ถ้ำที่หลวงพ่อใช้นั่งสมาธิและก็ไว้ให้พระที่เผลอทำผิดมานั่งระลึกกรรมในถ้ำที่ผนังมีแต่เรื่องราวของเปรตเขียนไว้เต็มไปหมดหลวงพี่ก็สอนเป้ไปชุดใหญ่จุดเทียนไว้ให้เป้บอกให้เป้อยู่ในนี้และสวดมนต์จิตใจจะได้สงบพูดพร้อมส่งหนังสือบทสวดมนต์ต่ออายุให้กับเป้บอกเป้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้คิดว่าสิ่งที่เห็นเคยเห็นหรือจะได้เห็นมันมีแต่ว่ามันไม่จริงตั้งสติให้ดีๆและหลวงพี่ก็เดินออกไปทิ้งให้เป้อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวในถ้ำเป้ก็ทำตามที่หลวงพี่บอกระหว่างที่นั่งสวดมนต์อยู่เป้ก็นึกถึงตอนที่ตัวเองเป็นเป้เด็กโปกขับมอไซค์ไปกับเพื่อนแล้วก็ปาหินใส่รถที่ขับผ่านมาจนรถคันนั้นเสียหลักร่วงลงข้างทางแล้วก็ตุยไปเลยเป้เดินลงมาดูก็ต้องช็อกหนักมากเมื่อคนที่เขาปาหินใส่ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่กลับเป็นพ่อของเขาเอง เป้เดินไปทุบรถเรียกพ่อใจแทบขาด ปลุกพ่อเท่าไหร่พ่อก็ไม่ตื่นขึ้นมา กลับมาปัจจุบันเป้ก็เอาแต่นั่งร้องไห้น้ำตาไหลพราก และอยู่ๆก็เห็นเป็นภาพพ่อที่หน้าตาเละเทะเพราะว่าโดนหินปาโผล่มาจนเป้ตกใจลืมตาขึ้นมา พอลืมตามาก็ได้ยินแต่เสียงเปรตดังลั่นไปทุกทิศทาง พระในวัดที่กำลังนั่งสวดมนต์กันอยู่ หลวงพี่ก็เหมือนจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเป้แน่ๆ หลวงพ่อก็พูดขึ้นมาว่าเป็นเรื่องของกรรมแล้ว ทางด้านเป้ก็สลัดจีวรเปลี่ยนชุดวิ่งหนีเสียงเปรตหัวซุกหัวซุน วิ่งมาถึงลานโล่งๆก็หยุดมองรอบๆ ได้ยินเสียงพุ่มไม้กระดิกก็ตะโกนถามว่าใคร แล้วก็ปาก้อนหินใส่ทันที แต่ก็ไม่มีใครออกมา ได้ยินเสียงอีกฝั่งก็ปาหินเข้าไปใหม่ ปาแล้วปาอีก แต่อยู่ๆก็โดนหินปากลับมาที่หน้าอย่างจัง เป้โดนหินปาใส่หน้าจนยับ ไม่เหลือที่ให้แผลจะอยู่แล้ว เป้โทรหาแม่ พอแม่รับสายเป้ก็ร้องไห้ใหญ่ บอกขอโทษแม่ แต่ทางแม่กลับไม่ได้ยินเสียงเป้เลยสักนิด ได้ยินแต่เสียงหวีดของเป้จนแม่วางสายไป เป้ก็เอาแต่ร้องไห้ให้แม่ช่วยเขาด้วย แล้วก็ขอโทษพ่ออยู่แบบนั้น นั่งร้องไห้เหมือนคนไม่เหลืออะไรแล้ว ทันใดนั้นเองตัวของเป้ก็ค่อยๆยืดสูงขึ้น มือใหญ่เท่าใบลานตัวยาวเท่าต้นตาลจนกลายเป็นเปรต เพราะว่าทำไม่ดีกับพ่อแม่ไว้เยอะ ว่าพ่อแม่ไว้เยอะ และแม่ก็ยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้เป้ตุยเป็นเปรตไปแล้ว จบลงไปแล้วสำหรับ 5 แพร่งตอนหลาวชะโอน เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย